สบายดีพี่น้องทุกๆคนสบายดีเนาะตอนนี้สบายพาทุกคนมาชมบรรยากาศงานเปิดกิจกรรมอยู่ที่หรงเรียนมศสวรรค์เลยพี่น้องอันนี้เป็นขบวนการของนักเรียนเนาะที่วัสาสกิจกรรมขายเครื่องสบายดีไหมคะ น,น,นั่นเพนี่ฮะอีหยังขอเอ,อิ้นหยังนี่ลูกบาร์บีคิวอาจารย์บาร์บีคิวอีหยังซิ้นมีแต่ซิน้นขายไหมเท่าได้นี่ฮะไม่ละ3,000อือมขายดีขนาดนี้นบ้างของได้นี่ของครหนึ่งอาจารย์ครบหนึ่งขายของรีไซเคิลน,น,น่ะนี่บ่อืาของรีไซเคิล ไอให้ผู้อธิบายก้ทางนั่นนะนา่งน้อยดอกไม้ดอกไม้กรกไม้ประดิษฐ์กระไม้เจ้าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆในน้อยจากน้องๆนักเรียนแต่ละห้องเนาะแต่ว่ามีจำนวนหนึ่งที่อันนี้เป็นเปิดอิสระให้นักเรียนเนาะภคยมีความสามารถหิชยังกัเห็ด เพราะว่าช่วงระยะเวลาที่เขาแจ้งลงกระสันเนฮะนะมันจ่อเนาะก็เลยว่ามีห,อมหอ้องพร้อมห้องบ่พร้อมที่จะเข้าร่วมกิจกรรมอันนี้ก็มีส่วนหนึ่งเอาค่ะถ่ายวิดีโอให้สุพละไม้ซองไม้บ่บังเด้อบังเด้อไปอย่างบังเตันเอเป็นยังไงลาสตากับสบาเซเนล บรรดาครูอาจารย์พวกเฮากับิเดโลส้มเบืองเนาะอามดแล่นะคะอเคดี๋ไปเอาเนี่ยใหม่มาขายเอาดอกมาทอ อันเกียวทอดทุกคนขายมนซิ่งแฮเบิดแล้วอันนีาฮอทดอกมาใหมา่นอี่ทางนี้เห็นยังท่นนี้ยังอันนี้เื็นขายปุ๊บ

กปืน đó. เนาะเด็กหน่อยแต่คันเหตุกิจกรรมนี่ฮะมาผู้ปกครองกลับมาเนาะนี่เนาะโอ้งานบุญใหม่งานบุญมวนมวนมาซื้อสวยลูกหรือว่าอะไรนี่อ่ะแดนเซอร์ของก็นั่งอยู่นี่บอ Wow. Wow. <coughs> ah, presenter ni beng ni deh, YouTube channel deh de. oh. juga. YouTube YouTube. Tetapi tahun <coughs> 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 ni yang buat ada long deh, buleh. Tiada. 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 Tiada.

对。<laughs> <laughs> โอ้หบเนี่ยแเล่มจอกหาพันกีบจอก้วเท่ดไรหาพันกีบเงินบาทเท่าไหร่สิบบาทสิบาทน้องกะเขาเบิ้งเกงเลยเนาะบิ่ง n h a ่แด้ยังต่ำบัวลอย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 กินกระเลมจอกเดียวกันยิ่งใลงคอเลยเนี่ะ ของหวานอากาศันนาวเนาะต้มเซยเก่งๆเเป็นเนาะไเลยานน้ำิมานซื้อกินนะจหัวประหยัดเดียหุกยุกประหยัดห้องได้ลูกนี่คะห้เนาะบัวลอยห้องดูกจซื้อจเกียวหนึ่งจออเบอดนะเกกรส

แบ <g all ion> ่ข้างหน้านี่ยักฝาแังถึงมูครูบอไพ่ข้างหน้านี่หักาถึงมูครูบอในการเียกิจการบการอยหยักฝาครูครูทีปฏิบัิการมาแต่มาแต่ต้นจนถึท้ายอย่างคบบาใจที่สอยการสมัคีการหลับยวนการตลอดได้สอยการปฏิเ้งแต่ต้นจนท้าจะต้องในสิ่งที่มีทุกงานอย่างมากถ้าว่า โมูหรือว่ารุ่นน้องรุ่นนุ่มอ,มอากมาศึกษาน้ำได้บ่ได้ดได้นักศึกษาได้ได้อยา่างมีความรู้เห็ส่วดตัวบ่รืยกทำจิ้มได้จริงหนึ่งแบบน้ำาได้ไปพึกษาอยู่ทางใดษา ขอหวานด้วยดอท่านนี้น้ำหวานบ่นี่ะของหวานของหวานน้ำหวานมดเลยเนาะหองสุดท้ายมาดิมดเลยเนาะแั๊กแก๊กหองยืมหนับซะ ห้องอันอาจารย์น้ำผิวเนาะห้องหกหาหกหาชมเซยสมเซย์ใครจัพะกันสามัคคีกันห้อห้องเขามาจีเอออันนี้ผลิตปะอันนี้เหดเองปะโอ้ใส่เงินก็ได้ใส่ใจปุ่มใส่แ๊สใส่เที่ยอันนี้เมนประยุกเอองามงามดวลลายงามดีวมากใส่ยังไม่ได้เอออันนี้ใส่ได้เนาะบ่ บันท yeah. yeah, yeah. yeah. okay. mm ึกวิดีโอไปเบิ่งตัวเองได้อย ut spazanel ดีเด้อเก้ Hong Kong có hai chất xí bằng khỏi nước bỏ được học bằng cái em như không em cảm mày cứ khỏi đấy đấy đâu đấy đâu แพมขนมอามตะมือมันจันมาสอนจับได้เลยที่ทำงานเนี่ยของหวานฉันมาได้เลยเจ้าหน้าเรนเน็นยได้ของหวานอ่ะ าอาจารย์อาจารย์ได้เลยลูกขอบใจมือหนอา,านนเอองานหนางานหนาพีหนาเนาะพีหานหาก็ น้องอันนี้ก็เป็นคลิปบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศในการเปิดกิจกรรมในเป็นงานหนึ่งรถที่เหตุหทนเียนได้มีชวนห่วมในการส้างกิจกรรมมีหลายอันหลายแนวที่ว่าเขาสามารถเทรดได้เนาะเอามาวางขายมีทางอาของหวานแล้วก็ของรีไซเคิลทุกคนเจ้าสำหรับคลิปนี้สบายชิอโอจูพิธเทนีก็เดยสบายดี